ไม่ต้องมาโห่
ทำงี้ได้ไงฮะทำงี้ได้ไง
ไม่จะมาโห่ทำไมเนี้ย เป็นอะไร
สวย เมื่อกี้นี่กูเห็นกับตาว่ามึงเนี่ยกำลัง มึงกำลังให้มันหอมแก้มมึงนะ มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
พ่อ
เบ้าตาเลย
สิ่งที่พ่อเห็นมันไม่ใช่อย่างที่พ่อคิดเลยสักหน่อยแต่ว่าข้าวะเนี่ยมันทำไปชอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาไม่ช่วยไว้ตอนที่เราเนี่ยมันวิ่งนี่ที่แต่ว่าเราไม่ได้วิ่งกันทั้งหมดก็มาเจอกัน
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวชุดมึงพันคอกู จะตายจนได้ชุดมึงเนี้ย มึงทำอะไรกัน
เขาไม่ได้ทำอะไรเขาช่วยเอาไว้แล้วเขาก็ทำ จุ๊บ
จุ๊บเข้าจุ๊บเข้าจุ๊บเข้า มึงจุ๊บละฮะมึงจุ๊บลูกสาวกูเหรอมึงจุ๊บทำมึงจุ๊บลูกสาวกูเหรอฮะ
เซเซ
มึงจุ๊บได้ไง
ขาหักหรือเปล่าครับคุณหลวง
มึงจุ๊บลูกสาวกูได้ยังไงฮะ
คุณหลวงครับ ผม ขอโทษ แต่ผมหอมจริง ๆ จริง ๆ จริงๆสี่ทีจ้ะ
กี่ที สี่ทีห้อมสี่ที
จริงจริง
จริง
จริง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 
เฮ้ย
เจอพี่
กูสนุกกับมึงไหมกูสนุกกับมึงไหม